เอา อะไรยังไงล่ะคะเนี่ยทุกคน งงแทนประชาชนจริงๆนะคะเนี่ย เมื่อสถาบันมะเร็ง ออกมาบอกว่า ไอ้การต้มใบมะละกอรักษามะเร็งให้หายเนี่ย มันเป็นข่าวปลอม แต่ รองนายกสมศักดิ์เทพสุทินยืนยันเลยว่ารักษามะเร็งได้หายจริงจ้ะอ่ะ แล้วอย่างนี้เราจะเชื่อใครล่ะคะ คือถ้าเป็นแอนอะ สถาบันมะเร็งไหม หรือยังไง อ่ะมาดูกันหน่อยนะคะ คือ มีการพูดถึงเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งด้วยการดื่มน้ำต้มใบมะละกอค่ะทุกคนไม่รู้ว่าใครได้ยินมาบ้างนะ แต่คือแอนก็ไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องแบบนี้ก็คือถือว่าได้ยินเป็นครั้งแรกนะคะ แต่ทีนี้มันก็เหมือนมันเป็นแบบการแชร์แชร์แชร์ต่อๆกันเนาะก็แชร์แชร์กัน มันยังไม่ได้มีการศึกษานะคะหรือว่างานวิจัยทางคลินิกที่ยืนยันแน่ชัด ว่าใบ แล้วก็ดอกมะละกอเนี่ยรักษาโรคมะเร็งในมนุษย์ได้ นอกจากนี้เนี่ยทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่ง ถ้าแอนจำไม่ผิดน่าจะเป็นในส่วนงานของ DES ไหม เขาได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องดื่มน้ำต้มใบแล้วก็ดอกมะละกอช่วยรักษามะเร็งกับทางสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขพบว่า ประเด็นนี้ มันเป็นข้อมูลเท็จค่ะทุกคนโดยชี้แจงว่า ปัจจุบัน ยังไม่มีการศึกษาหรืองานวิจัยทางคลินิกที่ยืนยันแน่ชัด ว่าใบแล้วก็ดอกมะละกอเนี่ยรักษาโรคมะเร็งในมนุษย์ได้ มันขีดเส้นใต้ตรงนี้สิคะทุกคน คือเขาบอกว่าเท็จเพราะยังไม่มีการศึกษา หรือมันไม่มีการวิจัย ทางคลินิกที่ยืนยันแน่ชัดเนาะเขาก็เลยบอกว่าเท็จ ซึ่ง ถ้ายังไม่มีการศึกษาหรืองานวิจัยทางคลินิกที่ยืนยันแน่ชัด แล้วเราไปบอกว่าเท็จได้ไงอะ คือการที่บอกว่าเท็จเนี่ยมันต้องมีการศึกษาที่แน่ชัดแล้วไหมคะว่ารักษาไม่ได้ แต่นี่บอกว่าเท็จเพราะยังไม่มีการศึกษาจ้ะ ก็ เริ่มเอียงมาทางคุณสมศักดิ์แล้วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ทีนี้ เมื่อวันที่ 29 ธันวาที่ผ่านมา คุณสมศักดิ์เทพสุทินแกก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะคะว่า หลังจากที่ได้นำประสบการณ์ของผู้ใช้จริง มานำเสนอทางสถาบันมะเร็ง ก็ออกมายืนยันว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอม ซึ่งคุณสมศักดิ์ขอยืนยันเลยว่าผู้ที่มาแชร์ประสบการณ์เนี่ยเป็นผู้ที่ใช้จริง แล้วก็มีผลตรวจทางการแพทย์ออกมายืนยันแล้วว่า รักษาหายจริง แต่เรื่องนี้คงไม่แปลกหากสถาบันมะเร็งจะออกมาระบุว่ามันไม่เป็นเรื่องจริงเพราะเวลานี้ข้อมูลทางวิชาการก็ยังไม่สามารถระบุแน่ชัดว่า น้ำต้มใบมะละกอเนี่ยรักษามะเร็งระยะสุดท้ายได้จริงหรือไม่ โดยบางรายก็พบว่าน้ำต้มใบมะละกออาจมีฤทธิ์การต้านมะเร็ง แต่เวลานี้ก็ยังไม่มีการศึกษาในระดับคนหรือนำสัตว์มาทดลอง ประเด็นนี้ หากเราจะมานั่งถกเถียงกันเนี่ยประโยชน์คงไม่เกิดต่อพี่น้องประชาชนรวมถึงสังคมโดยในฐานะที่ คุณสมศักดิ์แกเพิ่งจะได้ไปกำกับกระทรวงสาธารณสุขหมาดๆนั่นเองนะคะจากที่มีการสลับงานกับทางคุณพีรพันธ์นั่นเองเนาะ แกก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องเดินหน้าผลักดันนะให้มีการวิจัยเพื่อให้มีผลออกมาชัดเจนเพราะถ้าหากน้ำต้มใบมะละกอทำให้ทางวิชาการยืนยันได้ว่ารักษาได้จริงเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั่วไปและสามารถประหยัดค่ารักษาได้นะคะซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่มีประโยชน์สูงสุดโดยถึงแม้ในประเทศไทยจะยังไม่มีข้อมูลทางวิชาการรองรับแต่ขณะนี้ค่ะประเทศญี่ปุ่นเขาได้จดสิทธิบัตรในเรื่องใบมะละกอมีฤทธิ์ต้านมะเร็งหลายชนิดแล้วนะแล้วมีความปลอดภัยสูงด้วยนะคะดังนั้นเราจะมีการนำข้อมูลวิชาการของญี่ปุ่นเนี่ยมาร่วมศึกษาวิจัยด้วยงั้นก็เชียร์เลยนะคะ เชียร์เต็มที่ส่งเสริมเต็มสูบอยากให้แบบผลักเต็มแรงเลยกับประเด็นนี้นะ เพราะ การที่ออกมาบอกว่ามันเป็นข่าวเท็จเพราะยังไม่ได้มีการศึกษาอย่างแน่ชัด เพราะฉะนั้นก็ไปศึกษาเลยค่ะให้มันแน่ชัดเนาะแล้วประโยชน์ก็จะเกิดกับประชาชนอย่างที่รองนายกสมศักดิ์ว่านั่นแหละนะคะเรื่องนี้แอนเชียร์เต็มที่เลยนะ